สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดี
วันนี้ก็มาอยู่ในช่องเพลงพิ้งค์ Channel นะคะ
เพลงพิงแช
แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าให้น้องพิ้งค์นะคะ เพราะว่าวันนี้น้องพิ้งค์มีกิจกรรมร้องเพลงประสานเสียงให้กับวันคล้ายวันสนัด <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าให้น้องพิ้งค์กันนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องพิ้งค์มีกิจกรรมร้องเพลงประสานเสียงให้กับวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 กันนะคะ
Okay.
เราก็จะไปแต่งหน้ากันเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้พิงก็จะได้เป็นลิงเหมือนเดิม มันไม่ขึ้นอ่ะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
อ๋อ <laughs> ติดจมูก โทษทีเดี๋ยวเพิ่ง โอ้ยใจเย็น อู้พระอาทิตย์
พี่เมย์ไม่เอาลิงไม่เอาลิง
โอเคได้แล้ว ไม่ มันไม่เป็นลิงหรอก โอเคสวย
ตอนนี้พี่ไม่เอาคนใหม่มาเลยคือพ่อนี่แหละ
เฮ้ยน่ารักอยู่โอเค
พ่อแต่งสวย
เราก็จะมาเช็ดหน้ากันก่อน
ใช่แล้วล่ะ
ถือดิ นี่เห็นไหมทาจนมันเปิดออกเลย เฮ้สวย เป็นปาก เดี๋ยวสิ <laughs> เดี๋ยวสิ โอ้ไป สวย
ไปทำอะไรที่จมูกพิงค์
เอากระทาไง เดี๋ยวจะมาหน้าขาวจมูกดำไม่ได้
ฟุย
<laughs> เฮ้ย ได้อยู่ ไม่ขอ
ต้นไฟแน่ต้นไฟแน่ต้นไฟแน่
เราก็จะมา
พิงเอาสี
มันคืออะไร
อันนี้ที่ปัดนี่
อ๋อ นี่ไง นี่ไง นั่นแหละ
ที่ปัดเนี่ย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เป็นเด็กนะคะ จะไม่แต่งเยอะ มันจะดูใสๆ
Okay.
สวยๆ งานนี้ต้องสวยนะคะ และก็เป็นครั้งแรกที่เราแต่ง
ทำไมต้องมาเป็นลูกค้าไม่ได้
เจอ อ๋อสวย เห็นไหมล่ะ เอ้า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย <laughs> หลับตา หลับตา หลับตา
โอ๊ยคันคัน
หลับตาสิ
ใช้ก็ดี
หลับตาก่อน หลับตา
ก็พิงคัน
ก็หนูยายนี่สิ แค่นั้นแหละ อะบะ ดูสนุกนะเนี่ย ดูสนุก เคสวย นี่นะคะเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง เอาผมออก <laughs> ทำไมผมเป็นงั้นล่ะเธอ <laughs> หน้าม้าหน้าม้า เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะไปแต่งตัว ไปเลย นี่ก็เสร็จแล้วนะคะกับการแต่งหน้าทำผมของพิงค์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป ลุยกันที่
งาน
งาน
วันนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ
เราก็มาถึง ที่งานแล้วนะคะ
ใช่ อยู่ตรงนี้ เห็นไหม
สวยมากๆ วิวสวยมากๆ
นี่มีน้ำตกอยู่ตรงนู้นด้วย
นี่นะคะก็เรามาอยู่ที่ซองเกชอนที่อยู่ในประเทศไทย สวยมากสวยมาก นี่นะคะก็จะเป็นน้ำตก สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีปลาว่ายเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปใกล้ๆน้ำตกกันเลย
วันนี้หนูมาเล่าประสานเสียงตรงเวทีนี้เลย เพลงพระราชา รัชกาลที่ 9 นะคะ
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยพ กดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยครับ ครับผมนะฮะและนี่คือ
ขอบคุณที่ทุกคนมาเชียร์ที่เป็นกำลังใจให้น้องพิงนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็พาน้องนะคะมาร้องเพลงในงานคิดถึงพ่อ forever นะคะ 13 ตุลาคมค่ะ ยังไงก็วันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจกันแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามน้องพริ้งกับน้องเพลงด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ